ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ซูซูกิเลส
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งค่ะ กับช่วงนี้ โอ้โห บางกอก ตอนนี้ค่ะโน้ตค่ะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ 8 นะคะฤดูฝนรอบแรก ค้นหาโรงเรียนที่ 5 แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ 8 ทีม เรียกได้ว่ามาครึ่งทางแล้วนะคะ และวันนี้ 2 โรงเรียนที่มากับเราค่ะ
เป็นโรงเรียนที่มาครั้งแรกทั้งสองโรงเรียนเลย
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกนี่ผมว่าอาจจะมีทีเด็ดก็ได้นะ
โรงเรียนแรกค่ะ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์นะคะ จากจังหวัดปทุมธานี
อ้าว อันนี้ถือว่ามาครั้งแรกอีกหนึ่งโรงเรียน โรงเรียนบ้านหมี่วิทยาจากจังหวัดลพบุรีเขามีทีเด็ดอะไรมาเนี่ย
เป็นคิวของสองโรงเรียนนี้แล้วนะคะ ไปแอบดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีทีเด็ดอะไร กับช่วงนี้เลยค่ะ โอ้โหบางกอก
แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นความพิเศษของเรานะครับ คือนางรำสาวสวยของเราทั้งสองคนนะครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ ดูหน้าครับ เตี้ยที่สุดในวงครับผม
แบบนี้เขาเรียกว่าตบหัวและลูบหลังกันเลยทีเดียวครับ
ชื่อนางสาวปริมาสายปีชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อโม
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนพรเภาศรีชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์นค่ะ
วันนี้ทั้งสองคนแต่งชุดนางรำมาทำไมครับผม
ก็จะเป็นการแสดงโชว์ในเพลงพระเทพทรงบุญนะคะ
นั้นพูดอย่างนี้นั่นเราต้องโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับนะครับ เชิญดูครับ
แม่แค่หน้าตานางรำก็กินขาดแล้วครับ งดงามมากๆ ถ้าอยากชมเต็มๆ ติดตามช่วงหน้านะครับ มากันอีกฝั่งบ้างครับ นี่ครับ น้องนักร้องโรงเรียนนี้ เขาบอกว่าชอบกินกล้วยมากๆ ก็ดูสิครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ หนูก็กำลังนี่กินกล้วย นะ
กินครับ กินครับ
ถ้าถามว่ากินทำไม ไม่ใช่เพราะว่ามาจากจังหวัดลพบุรีเป็นลูกลิงหรือกินกล้วยหรือชาติที่แล้วหนูเป็นกล้วยอะไร เอ้ยเป็นลิงอะไรไม่ใช่ค่ะ กล้วยเนี่ยที่หนูกินมันมีประโยชน์คือมันเป็นกลูโคสค่ะ คือมันช่วยให้พลังงานกับเรา แล้วก็ทำให้ลื่นคอด้วย
แม่ที่บอกไม่ใช่ลูกลิง แต่คงเป็นแม่ลิงนะครับเนี่ย
วันนี้ก็มาเป็นครั้งแรกค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าหนาวจังเลยอะค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าฉันหิวจังเลยอะค่ะ กล้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฉันไม่กินกล้วยค่ะ ฉันกินช็อกโกแลตวาเลนไทน์น่ะโอเคค่ะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทางบ้านนะคะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราโรงเรียนบ้านหมี่วิทยาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหิว สงสัยจะตื่นเต้นไปหน่อย แต่เสียงของน้องไปพากย์ซีรีส์เกาหลีไหม
เจริญลาภเจริญโย
โชว์ให้เต็มเต็มไม่ตัดเลยครับ